มาแล้วค่ะตัวแม่ แม่จะเกิดเชิดชาย
คำเตือน รายการนี้เฉพาะผู้ใหญ่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนนะคะ ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเข้ามารับชมค่ะ และกรุณารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แม่เตือนแล้วนะ สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้าอยู่กับ gs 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 855 PG บุตรไม่กวนนะคะ คนดีของแม่ ระหว่างรอหวยออกนะคะ ก็จะต้องมีกิจกรรมสันทนาการเข้าจังหวะกันนิดหนึ่งนะคะ มาหาเกมเล่นกันจ้ะ เหม่งดีกว่า วันนี้เราไปหาเหม่ง อยู่กับเหม่งจ่ายค่ะ Shaolin soccer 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 Let's go แทดแทดแทดแดดแดดแดด เหม่งจ่ายครับผม 50 ไปก่อน เกมนี้มี scatter อยู่ 3 แถวกลางนะฮะ ฟีเจอร์เปลี่ยนตัวทำงานครับผม มีคะแนนเข้ามา 50,000 ครับ อยู่กับ gs855 ฟีเจอร์เปลี่ยนตัวนี่คือจะต้องเป็นตัวเดียวกันนะฮะ ที่แถวกลางแถวที่ 3 นะคะ อ่ะลงแล้ว ลงเล็ก เลือกเหม่งเล็กนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับไปอยู่ที่ฐานใหญ่แล้ว เราค่อยเล่นตัวที่มันแบบ ได้น้อยๆ โอ้ยเยี่ยๆนะเนี่ย แล้วทำไมเมื่อกี้มึงไม่มากับเขาแถวหนึ่งน่ะ จังไรเนาะ แม่เหี้ยนะเนี่ย ตอนที่มันได้ก่อนเข้า free game นะเห็น ตัวต่อมีอะไรต่อมีอะไรไหลลงแถวหนึ่งแบบสับแบบกรุบอีสัตว์ ไหลลงแต่แถวหนึ่งนั่น แต่พอต้องใช้แถวหนึ่งแม่ไม่มีสักตัว บูด อะไรลูก อะไรคะ คืนทุนมากูจะย้ายเกมแล้ว เปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้เข้าตะแลบแก๊บเลยอีสัตว์ อะไรบูด ลูก เฮียนะ ลงยากนะเดี๋ยวนี้น่ะอีเมงนี่ ขาดทุนประมาณ 2,000 นะฮะตอนนี้ ขาดทุน 1,100 ครับไปกันต่อ เม่งเดี๋ยวนี้ร้ายกาจนะคะ ตอนนี้พอได้ เล่นได้หัว กลับมาอยู่ในจุดคุ้มทุนนะฮะไปกันต่อ อุ๊ยพี่ใหญ่ พี่คิ้วเหลี่ยม กำไรสักหมื่นไปอย่างไวด้วยเกตของเนตรนารี มีกำไรตอนนี้ 3,000 นะคะ อยู่กับ Shaolin Soccer ข่าวหัวเม่งค่ะ กับ GS855 เปลี่ยนครับ รูดไป ขอสัก10,000ไปอย่างไวจริงๆสัญญา แล้วขยับมาที่ เบ็ดโตนะฮะ ถ้ามาลงตอนนี้ก็จะเลือกตัวเล็กๆสีเขียวสีฟ้านะฮะ เอาแบบเอาแน่ โอ้ยเหี้ยนะให้แค่ 3,000 แล้วแดกคืนไปแล้วนี่ ตอนนี้ขาดทุน 4,000 นะฮะ บุษราคามไม่กวนค่ะลูก คนดี คนดีไม่กวนค่ะ ไม่ป่วนนะคะลูก ดูมัน ถูกให้มันดีกว่านี้ไม่ได้เหรอคะ ขาดทุน 5,000 แล้วไปกันต่อนะฮะอยู่กับเมง เมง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  บูท โอ้ถ้าอันนี้เปลี่ยนนะมึงรู้จักกูเลยเมื่อกี้น่ะ เปลี่ยนรู้จักกูเลยอ่ะ อันนี้ไม่ถูกอะไรเลย เฮ้ย คืนทุนก็ได้เอาไปอย่างไวจริงๆสัญญา ไม่ใช่แดกแบบนี้ เอ้ยพอได้แม่ บึมบัมซัมเบ้ เลิกค่ะ ได้เราต้องเอานะลูก ตั้งเป้าไว้10,000ได้19,000ก็เอาแหละ ฝากไว้ด้วยนะฮะ gs855 ได้แล้วเอาคือคนฉลาดนะลูก ก็มาเล่นเล่นหัวหัวแบบรอหวยออกอ่ะนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ